เนี่ยตัวเล็กเนี่ยนะยังเออนั่นน่ะเอาลงให้เด็กน้อยเนี่ย
เด็กคนคนด้วย ฮัลโหลค่ะ โอ้ได้ยินไหมคะ แจกกันเลยค่ะแจกกันเนาะ
มาแล้วบอกแล้วครับ
มาจากไหนกันครับ หิวข้าวใช่ไหม ใครเอามาทิ้งวะกูอยากรู้จัง
อ่ะเข้าไปเลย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 
เอานมให้เด็กน้อยก่อนเนี่ยตัวเล็กเนี่ยนะยังเออนั่นน่ะเอานมให้เด็กน้อยเนี่ย
เด็กคนคนด้วย ฮัลโหลค่ะ โอ้ได้ยินไหมคะ แจกกันเลยค่ะแจกกันเนาะ
มาแล้วบอกแล้วครับ
มาจากไหนกันครับ หิวข้าวใช่ไหม ใครเอามาทิ้งวะกูอยากรู้จัง
อ่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย